สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นแกงจืดสาหร่ายเต้าหู้หมูสับนะคะ น้ำซุป 500 กรัมค่ะ ผักกาดขาว 150 กรัม ขึ้นช่าย 30 กรัมค่ะ สาหร่ายแห้งค่ะ 10 กรัม เต้าหู้หลอดนะคะ เป็นเต้าหู้ไข่นะคะ 55 กรัมนะคะ มีแครอทค่ะ แครอท 20 กรัม หมูบด 70 กรัมค่ะ กระเทียมเจียวค่ะ 5 กรัม พริกไทยนะคะ ตั้งไฟนะคะปานกลางนะคะ ใส่น้ำซุปลงไปค่ะ เราเปิดไฟแรงได้นะคะ เพื่อให้น้ำซุปมันเดือดนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่สับลงไปนะคะ ปั้นเป็นก้อนนะคะ ต้องใหญ่มากนะคะ เอาพอดีนะคะ เราก็ใส่ผักกาดขาวนะคะ ลงไปค่ะ ไปต้มเลย ตามด้วยแครอทค่ะ สาหร่ายค่ะ ใบขึ้นช่ายค่ะ คนให้ผักโดนน้ำร้อนนะคะ มันแห้งเราเติมน้ำซุปได้นะคะ พอหมูสุกแล้วก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปเลยนะคะ ก็พริกไทยค่ะ เต้าหู้ใส่ทีหลังนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ก็จะตักก่อนนะคะ ผักลงก่อน ก็ม้วนเนื้อโชว์ด้านบนเหมือนเดิมค่ะ แกงจืดสาหร่ายเต้าหู้หมูสับค่ะ